เรื่องเล็กๆบางเรื่องนะครับบางทีเราหลายๆคนเนี่ยเรามองข้ามมันไปนะครับจนมันเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับอย่างเช่นแม่บ้านนะครับถ้าต้องเดินไปจ่ายตลาดทุกวันหรือว่าไปซื้อของเนี่ยเราจะต้องหิ้วถุงที่มีน้ำหนักทุกวันทุกวันนะครับโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือโรคนิ้วล็อกครับวันนี้ผมมีหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่เขาจะช่วยลดสาเหตุการเกิดโรคโรคนี้นะครับแต่ว่าหน้าตานวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วสามารถลดสาเหตุของโรคนิ้วล็อกได้อย่างไรติดตามกับช่วงนี้ครับ Young Innovation ครับ
นิ้วล็อกเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับการใช้งานของนิ้วนะครับเวลาที่เราใช้งานนิ้วเนี่ยมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดพังผืดเกิดขึ้นซึ่งพังผืดเนี่ยมันจะไปรัดเอ็นที่ควบคุมการทำงานของนิ้วทำให้นิ้วไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกบางครั้งเนี่ยคนไข้มาตรวจที่โรงพยาบาลโดยอาการที่นิ้วเนี่ยขยับไม่ได้อาจจะอยู่ในท่างอนะครับหรือเหยียดตรงไม่สามารถงอได้สาเหตุของนิ้วล็อกที่เราพบได้บ่อยที่เป็นประจำนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้งานคีย์บอร์ดนะครับพิมพ์ดีดเป็นประจำขี่มอเตอร์ไซค์หรือในแม่บ้านเองบางคนที่ต้องไปทำพวกแกะหอยบ่อยๆร้อยพวงมาลัยนะครับหรืออาจจะต้องหิ้วพวกถุงหิ้วเนี่ยต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆปัจจุบันเนี่ยผมว่าคนที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ยเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับสามารถพบได้มากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้งานหรือว่าสิ่งที่เราทำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลที่ทำให้เกิดนิ้วล็อกได้ง่ายขึ้นเวลาที่มีนิ้วล็อกเกิดขึ้นบางคนอาจจะเกิดอาการชาอาการปวดบริเวณนิ้วที่มีปัญหาอยู่ซึ่งพวกนี้เราให้ยารักษาตามอาการไปเป็นยาแก้ปวดหรือพวกยาบำรุงปลายประสาทคนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกมากๆไม่สามารถขยับนิ้วได้เราก็จะเริ่มจากการรักษาอาจจะพิจารณาเรื่องการรักษาด้วยการฉีดสเตียรอยด์เข้าบริเวณที่เกิดพังผืดสุดท้ายถ้าเป็นมากเราก็จะแนะนำวิธีการผ่าตัดเลาะพังผืดเหล่านั้นออกวิธีที่ดีที่สุดในการรักษานิ้วล็อกคือการป้องกันไม่ให้เกิดนิ้วล็อกเกิดขึ้นนั้นท่าทางหรือพฤติกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดนิ้วล็อกได้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานคีย์บอร์ดบ่อยๆพิมพ์ดีดบ่อยๆการบิดมอเตอร์ไซค์การบิดผ้าหรือการหิ้วของสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงได้นิ้วล็อกก็จะไม่เกิด
และในช่วงนี้นะครับผมก็มีข่าวดีสำหรับคุณแม่บ้านนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่หิ้วของหนักนะครับแล้วกลัวว่าจะเกิดสาเหตุนะครับของโรคนิ้วล็อกวันนี้เรามีหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่จะช่วยลดสาเหตุของการเกิดโรคนี้ได้นะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆกลุ่มนี้แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเรามีนวัตกรรมที่อยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อย ช่วยแนะนำหน่อยมีใครแนะนำได้บ้างว่าไอ้เจ้าอันเนี้ยมันช่วยสามารถลดสาเหตุของการเกิดโรคนิ้วล็อกได้อย่างไร หรือว่าเราช่วยให้มันหิ้วถุงได้ยังไงครับ
คือหนูกับแก่นจะเป็นคนรับหน้าที่คือไปจ่ายตลาดให้แม่กันทุกวันใช่ค่ะ
แก่นคือน้องคนนี้ ครับผม
แล้วก็เลยเกิดปัญหาว่ามันมันเจ็บจังเลยเวลาหิ้วถุงไปไหนมาไหนเพราะมันหิ้วนานแล้วหนูก็เจ็บ
อ่า ครับ
ค่ะ ก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมา
คือตอนแรกแม่ใช้ให้ไปตลาดคือพูดง่ายๆแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันเจ็บมันลำบาก
ใช่ค่ะ มันลำบากค่ะ
แล้วยังไงครับเราก็มีแล้วยังไงครับ พอรู้สึกว่า
คือทำยังไงก็ได้หาอะไรก็ได้ที่มันแบบ หาอะไรก็ได้ที่มันมาแทนแทนที่แบบเราจะเอาถุงมาวางกับนิ้วเราเพียวๆอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ค่ะ เราก็
อันนี้คือคืออันแรกใช่ไหมครับ
ช่วงนั้น ใช่ค่ะ
อืมอันนี้คือน้องน้องทำยังไงครับอันเนี้ย
เอาท่อ พี วี ซี มาผ่าค่ะ แล้วก็ดัดกับไดร์ความร้อนเฉยๆ
ครับ อ๋อ
แล้วมันก็ไม่สวยไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะ
ครับ
ทำอะไรได้แล้วมัน
คือตอนแรกคิดมาเอาท่อ
ไม่โอเค
พี วี ซี มาตัด แล้วก็หิ้วรู้สึกตอนแรกรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่ามัน work ไหม
ก็สบายกว่าเดิม สบายกว่าเดิม แต่ว่ามันยังไม่ถึงที่สุด
ครับผมอ๋อจะต้องให้ถึงที่สุด
ค่ะ
เราจะต้องสบายให้ถึงที่สุด
<laughs>
แล้วยังไงต่อครับแล้วพอเป็นตัวนี้
ค่ะ ก็เลยมาเป็นตัวนี้
อ่ะตัวนี้ขอดูหน่อย
ตัวนี้
เอ้ยตัวนี้ก็ดูโอเคนะ
แต่มันเกิดปัญหาว่ามันเกะกะตรงนี้เวลาถุงเกี่ยว มันจะทำให้ถุงขาด เสี่ยงต่อการถุงขาด
อ๋อพอตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะพอมาตัวนี้ปุ๊บ
ค่ะ ก็คือตอนนี้แบบใหม่ของสุดแบบที่สุดเลยนะตัวนี้คือตัวนี้
ครับที่สุดเลย <laughs> อ่า
คือตัวนี้ ค่ะ
ครับผมก็คือก็คือมีเอ่อตัว
ตีนตุ๊กแกเข้ามา
ตุตีนตุ๊กแกติดล็อกเข้าไปใช่ไหมครับไม่ให้ถุง
ใช่ช่วยในการไม่ให้ถุงมันหลุดออกมา
หลุดออกมานะครับอืมอันนี้ก็เป็นล่าสุดนะครับ
ใช่ค่ะ
การพัฒนาอย่างเงี้ยพอเรามาเป็นรุ่นนี้แล้วมันมันมันเราทำเองได้เลยไหมหรือว่าเราต้องใช้วัสดุอะไรบ้างครับนี่เห็นผมเห็นมีแบบนิ่มๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
มี ท่อ พีวีซี แล้วก็โฟมยางค่ะ
ครับ
ติดกาวกับโฟมยางติดด้วยกัน แล้วก็มาทำ
อ๋อ
handmade ล้วนๆค่ะ ทำมือล้วนๆ ไม่มีเครื่องไหนที่ทำฉีดพลาสติกไม่มี
มือล้วนๆและไอ้แง่งๆอันเนี้ยครับไว้ทำอะไร
เราใช้ไอเจียเครื่องเจียค่ะ เจียให้มันเว้าเว้าโค้งเพื่อที่จะรับน้ำหนักของถุง
ครับ ตอนนี้เรามีถุงที่โต๊ะแล้ว อันนี้คือถ้าปกติใช่ไหมเราก็จะหิ้วกันแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็จะ มันก็จะอย่างเงี้ยฮะ นิ้วมันก็จะวุ่นวายไปหมดใช่ไหมครับ
ใช่
พอได้ตัวนี้มาแล้วยังไงครับน้อง เรา
นี่ค่ะ
อ๋อ ด้านนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ล็อกมันไว้เพื่อไม่ให้ถุงมันหลุด
ครับผม อ่า แล้วก็ถือ เฮ้ยมันมีความรู้สึกว่ามันกระชับขึ้น เหมือนยกดัมเบลครับ ใครที่ใครที่ชอบไปฟิตเนสนะครับ อ๋อ ก็คือ ก็คือมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามัน
มั่นคงกว่า
ใช่ มันมั่นคงกว่า มันรู้สึกดี มันรู้สึกดีจริง
ใช่ค่ะ <laughs> ถือได้นานกว่าปกติด้วย เพราะปกติเราถือได้แค่แป๊บเดียวเพราะเราเจ็บ
ๆนี่นะครับ ใช่ คือนอกจาก นอกจากใช้กับถุงพลาสติกแล้วอันนี้พี่คลิกไปถึงว่ากล่องไปรษณีย์หรือว่าที่เขามีเชือกหรือว่าอะไรที่มันชอบบาดมืออะไรอย่างนี้ได้ไหมเชือกฟางอะไรพวกเนี้ยครับ
ได้ได้ได้ ได้ค่ะ ได้หมด
ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ไม่เกี่ยวให้มันเข้าล็อกเพราะเราใช้ทฤษฎีการกระจายน้ำหนัก
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือน้ำหนักมันก็จะกระจายไปรอบๆนะครับก็จะไม่ได้อ
กระจายออกค่ะ
จะไม่ได้เหนี่ยว
ยู่
ถ่วงไว้ที่ที่เดียว
รั้งไว้ที่เดียว
อ่าเหมือนแบบว่าอ่ะอย่างนี้สมมุติลองเปรียบเทียบดูให้เห็นชัดเลยว่ามัน เนี่ยอย่างดูนิ้ว ดูอะไรผมก็รู้สึกว่าเลือดมันไม่เดินตรงช่วงนิ้วก้อยนะแต่ว่าอันนี้มันก็จะรู้สึกว่ามัน
โอเค
กระชับกว่ามีความกระชับกว่ามันเหมือนกับว่า ด้วยความที่อันนี้นิ่มด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นโฟมยาง
แล้ว เราแขวนด้านนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่าหลายๆถุงล่ะ
หลาย ๆ ถุง อันนี้จะเป็นใส่ถุงใหญ่ค่ะ แล้วก็ถุงเล็กจะคล้องตรงนี้
อ่า อ๋อถุงเล็กๆคล้องตรงนี้ เพราะว่าถุงเล็กมันตัวหิ้วมันจะ
ใส่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ เล็กกว่า
แคบกว่านะครับอ๋อ โหอันนี้ผมมองเห็นว่ามันมีความเป็นไปได้แล้ว ในการใช้แล้วก็คือมันใช้ได้จริงแน่ๆเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ทดลองใช้แล้วเนี่ยพี่ยืนยันเลยว่าใช้ได้จริงแน่นอนแต่ว่าพอเราได้ได้หลังจากที่เราคิดค้นมาจากต้นแบบจนถึงแบบนี้ครับเราเรามีความคิด การที่แบบว่าอยากจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรธุรกิจอยากจะวางขาย ขึ้นมาตอนไหนอะครับ
คือเหมือนว่าตอบโจทย์ของตัวเองก่อนว่าเราลำบากแต่พอเวลาทำมาแล้ว
ครับผมอืม
มีคนที่เป็นเหมือนเรา
ครับ
เขาก็เลยแบบแนะนำใช่ใช่
เขาก็อยากจะได้ใช่ไหมอ๋อ
ก็เลยแนะนำให้เราลองเราทำขายดู
ครับผมอ่าทีนี้พอเราจะวางขายปุ๊บแน่นอนว่าจะต้องมี แพคเกจจิ้งเกิดขึ้นนะครับอย่างนี้วิธีใช้ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราลองไปดูว่าถุงใหญ่ก็จะหิ้วอีกอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับถุงเล็กก็จะหิ้วด้านขวางไปทีนี้พอเรามีอย่างนี้แล้วแล้วเราวางขายที่ไหนบ้างอะครับ
ก็เราจะจัดทำแล้วก็จำหน่ายไปทางเว็บไซต์วิไลค่ะ แล้วก็เฟซบุ๊กวิไล
ครับ
แล้วก็องค์การที่ ร่วมมือกับวิไลของเรา อย่างเช่นไปรษณีย์
อืมครับ
ร้านโอท็อปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราก็จะส่งไปในเว็บไซต์ของวิทยาลัยแล้วก็ ทาง Facebook น่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับนวัตกรรมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วย ให้แบบว่าการหิ้วถุงนี่มันสบายขึ้นแล้วก็ทำให้แบบอาจจะป้องกันหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ้วล็อกหรือว่าโรคพวกที่เกิดจากการหิ้วของหนักอะไรเงี้ยนะครับ
ก็คือถ้าเกิดใครมีตัวนี้ไว้มันก็โอเคสำหรับการคนที่รับหน้าที่จ่ายตลาดทุกวัน
ครับผม ครับ
ค่ะ ป้องกันอาการนิ้วล็อก ไม่ได้แก้อะไรหรอกป้องกัน
อืม ป้องกันป้องกันนะครับ
ใช่ค่ะป้องกันไว้ก่อนค่ะ
ครับผมอ่า
การรักษาที่ดีคือการต้องป้องกันที่ต้นต้นเหตุมากกว่าปลายเหตุครับ
ครับผม อ่าใช่ไหมไม่ใช่รอให้เป็นก่อนแล้วค่อยไปรักษาเนอะถ้ามีอย่างนี้มันก็สบายแล้วก็ถูกด้วยอันละเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ ยี่สิบห้าบาท
ขาย ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทมีกี่สีมีกี่สีวันนี้เห็นมี
วันนี้เอามาสามสีค่ะ
สามสี
ใช่เอามาน้อย
นี่เพราะว่าวันนี้เอาเวลาเรียนหมด <laughs> นี่สามสีนี้นะครับก็ใครอยากได้ก็ติดตาม ในเว็บไซต์ของ Facebook ของวิทยาลัยการอาชีพบ่อไร่นะครับว่าจะมีขายที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมมองว่าอาจจะมันไม่ได้เป็นนวัตกรรมที่มี
มีลายอะไร
ไอ ที หรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ผมว่ามันเกิดจาก การที่เขาเจอปัญหาจากที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเป็นปัญหาแบบถ้าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เป็นปัญหาบ้านๆแต่ว่ามันก็แก้ไขได้จริงแล้วมันก็สามารถเป็นไอเดียได้แล้วก็ราคาถูกด้วยคือมันตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มคนต้นแบบของเราทั้ง สาม กลุ่มนะครับเราเริ่มต้นที่น้องๆจากโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับจังหวัดเชียงใหม่ที่มาแชร์นะครับเรื่องราวสนุกๆในการผลิตก๊าซชีวภาพให้เราได้ชมกันนะครับกลุ่มที่สองนะครับเป็นชมรมอนุรักษ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับที่นำนะครับชีวิตของคนเมืองเนี่ยและนำสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับไปให้กับชาวเขาได้ดูกันนะครับและน้องๆกลุ่มสุดท้ายนะครับที่เป็นนักประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์เครื่องช่วยหิ้วถุงนะครับมาช่วยให้ป้องกันนะครับการเกิดสาเหตุของโรคนิ้วล็อกได้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก่อนจะจากกันไปเนี่ยเราขอขอบคุณสถานที่ครับ Coffee Model สำหรับสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้นะฮะและขอขอบคุณปตทนะครับที่มาร่วมสะท้อนพลังคนรุ่นใหม่กับเรานะครับ ติดตามกันได้นะครับสำหรับ Young Power นะครับใน Social Network นะครับตอนนี้เรามี Facebook แล้วนะครับ search ว่า Young Power TV นะครับเข้าไป search แล้วเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปติดตามข่าวสารต่างๆของรายการได้เลยนะครับวันนี้คงต้องหมดเวลาของเราแล้วนะครับติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับผมต้องขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ